Wilaibrands สวัสดีค่ะ น้องม่อนม่อนสวัสดีครับด้วยลูก สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ วันนี้นะคะวิไลนะคะก็มาบริจาคสิ่งของนะคะ ก็คือจัดเตรียมทั้งน้ำผ้าอ้อมเสื้อผ้านะคะ ให้กับทางมูลนิธิกระจกเงานะคะสำหรับช่วยผู้ผู้ที่ประสบภัยของโควิด ไม่ว่าจะเป็นแคมป์คนงานหรืออะไรก็แล้วแต่ทางมูลที่จะไปจัดสรรนะคะ ก็สามารถนะคะถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านใดหรือคนที่เห็นคลิปนี้นะคะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเขาน่าสงสารมากเลย อยากจะช่วยเหลือนะคะ สามารถรวบรวมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารนะคะ ด้านนู้นสีเขียวๆนะคะข้าวสารน้ำดื่ม แล้วก็ ของอุปโภคบริโภคอีกมากมายนะคะ รวมไปถึงนะคะ วิไลก็ร่วมกับกัลยาณมิตรนะคะ รวมถึงเพจเกษตรเงินล้านนะคะ ก็ร่วมกันเอาของเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลทั้งหลังนี้มีที่นงที่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวไปบริจาคนะคะ แล้วก็คุณแม่ๆที่เห็นเนี่ย ก็สามารถอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ อย่าคิดว่า คนที่เขาอยู่ในแคมป์แล้วเขาไม่ปรับตัวทำไมเขาไม่ไปขายของออนไลน์ล่ะทำไมเขาไม่หาเงินล่ะ บางทีนะคะ ถ้าเราไม่เคยอยู่ในจุดที่เราจนมากๆเนี่ย ค่าอินเทอร์เน็ตยังไม่มีจ่ายเลย แค่ซื้อน้ำเจ็ดบาทยังไม่มีเลย ตอนนี้นะคะมันเป็นวิกฤตที่ทุกคนเนี่ยควรจะช่วยเหลือกันให้มากที่สุดนะคะ เท่าที่จะทำได้ตามกำลังของตนเอง ไม่ว่าจะเป็น แบ่งปันข้าวกล่องหรือใครก็ตามที่กำลังทำอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ร่วมกันอนุโมทนาสาธุ หรือตัวเรากำลังเป็นผู้ที่ประสบผลกระทบกับโควิดนะคะ ก็ไม่เป็นไรทำใจให้เข้มแข็งค่ะ สู้ๆ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันค่ะนะคะ ทางมูลนิธิกระจกเงานะคะ ก็กำลังมารับของทั้งหมดตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้ง น้ำนมนะคะ ถ้าใครมีกำลังนะคะ ก็สามารถซื้อของทั้งหลายแหล่นะคะ แล้วก็สามารถฝากไปที่มูลนิธิกระจกเงานะคะ นี่นะคะ ทางมูลนิธินะคะ ก็จะมีให้เป็นรับส่งไปรษณีย์ไปให้นะคะ เป็นทั้งไปรษณีย์หรือถ้าเกิดของเยอะมากๆเนี่ยก็สามารถติดต่อโดยตรงกับทางมูลนิธินะคะ เบอร์เดี๋ยวจะขึ้นให้ในคลิปนี้นะคะสำหรับลูกค้า หรือคุณแม่ๆที่มาเห็นคลิปนี้แล้วมีกำลังอยากจะช่วยเหลือผู้ประสบผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ครั้งนี้นะคะ ไม่มีใครช่วยเรา เราก็ต้องช่วยตัวเราเอง ถ้าเรามีกำลังเราก็ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยนะคะ นี่นะคะ ทางพี่ๆทางมูลนิธินะคะ ก็กำลังขนนะคะ อันนี้ไปโฟกัสใกล้ๆนะคะ วิไลเอาอะไรให้บ้างนะคะ ก็จะมีน้ำนะคะ น้ำดื่มนี่น้ำดื่มสะอาดเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นมากนะคะสำหรับผู้ประสบภัยเพราะว่าขนาดเรายังหิวน้ำทั้งวันเลยนะคะ ขาดข้าวเจ็ดวันเราไม่ตายขาดน้ำวันเดียวเราตายนะคะนะเพราะฉะนั้นถ้ามีกำลังก็บริจาคนะคะ ช่วยๆกันรวมไปถึงนะคะ นี่เราก็มีนมนะคะ ทั้งของเด็กเล็กเด็กโตนะคะ เราก็ช่วยกันค่ะนี่ แล้วเราก็ มีรถนะคะมาช่วยกันขนไปนะคะ ก็หวังว่านะคะคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ต่อคนหมู่มากไม่มากก็น้อยเพื่อให้ช่วยร่วมด้วยช่วยกัน ให้เราผ่านพ้นวิกฤตของโควิด สิบเก้า ครั้งนี้ไปด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณอนุโมทนาบุญกับผู้ร่วมบุญครั้งนี้นะคะ ไปกับทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกัลยาณมิตรหรือครอบครัวพี่สาวพี่ชายน้องชายทุกคนที่มาร่วมนะคะนี่ คุณแม่ๆที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ที่เห็นคลิปนี้อะไรได้นะคะ ที่ซื้อชุดจากวิไลนะคะ ก็มาทำบุญในครั้งนี้ก็คุณแม่ๆก็อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ ทำบุญนะคะก็ทำในสิ่งที่เขาจำเป็นข้าวสารอาหารแห้งตอนนี้ก็เป็นสิ่งที่ขาดแคลนอย่างมากนะคะ อย่าคิดว่าเดี๋ยวมันก็จะมีคนมาช่วยเดี๋ยวเขาก็จะผ่านไปได้ไม่ง่ายนะคะ วิกฤตครั้งนี้มันกว่าจะผ่านไปด้วย ยากอยู่นะคะ ยากอยู่นะ ช่วยๆกันช่วยๆกันนะคะ Wilaibrands นะคะ ก็ขอโปรโมทมูลนิธิกระจกเงานะคะ เป็นมูลนิธิที่ช่วยเหลือนะคะ คนที่กำลังประสบผลกระทบโควิดในครั้งนี้นะคะสำหรับคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่กำลังเห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าอยากจะช่วยเหลือช่วยบริจาคนะคะ สามารถบริจาคเป็นเงินก็ได้ค่ะ เขาก็จะสามารถไปจัดสรรซื้อของที่จำเป็นสำหรับผู้รับผลกระทบในครั้งนั้นเลย หรือถ้าคุณเป็นร้านค้าเป็นโชห่วยเป็นห้างสรรพสินค้าหรือมินิมาร์ทแล้วมีของเช่นนมน้ำข้าวสารอยู่แล้วแล้วรู้สึกว่าโอเคฉันมีกำลังที่อยากจะบริจาคนะคะ สามารถติดต่อไปที่มูลนิธิกระจกเงาได้เลยนะคะ สามารถ search ใน Facebook หรือดูในคลิปนี้จะมีเบอร์โทรบอกอยู่นะคะ ติดต่อไปได้เลยค่ะ แล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญนะคะ กับวิไลไปด้วยกันค่ะ วันนี้วิไลก็มีของบริจาคมากมายนะคะ ก็อยากเป็นกำลังเล็กๆ ส่วนหนึ่งที่ช่วยให้เราพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ